ค่ะ สวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยคิดถึงกันบ้างไหมเนาะ ค่ะต้องขอบคุณ ออเดอร์จากลูกค้าที่ให้การสนับสนุนทางร้านเรา แบบเยอะมากเลยค่ะ คือจนไม่มีเวลาจะลงคลิปเลย ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะสินค้าร้านเรามีประกันทั้งหมด สิบห้า วันนะคะ รับประกันเฉพาะใบมีด คมมีด บิ่นแตกยู่ส่งมาเคลมได้เลยจ้า ถ้าเกิดว่าเคลม แก้ไขไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนเล่มใหม่ให้เลยจ้ะ ส่วนขากลับเดี๋ยวทางเราจะ จ่ายค่าส่งให้เองค่ะ ส่งมาเคลมได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใบมีดมีปัญหาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจค่ะ ส่งมาเคลมได้เลย รับประกันเฉพาะใบมีดเท่านั้น ค่ะทุกเล่มเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อชุดคมแข็งด้วยน้ำมันคืนไฟตามสูตรของช่างจ้า ค่ะสวยๆทุกเล่มเลยนะคะ สวยงามเลยจ้าเซลล์ทุกเล่มนะคะสิบเล่มนี้คือราคาพิเศษสุดๆค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่หนึ่งนะคะเล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีด สิบสองจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า เป็นด้ามไม้ประดู่เลือดค่ะ สวยๆเลยนะคะ มีดแคมป์เล่มนี้ ค่ะเล่มที่สองค่ะเล่มที่สองเป็นปลาลางความยาวของใบมีด สิบสองจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนาสันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงดำปักหมุดโมเสกครบ ค่ะเล่มที่สามนะคะ เล่มที่สามเป็น cutting ความยาวของใบมีด สิบเอ็ดจุดสาม นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงดำปักหมุดโมเสกครบ ค่ะเล่มที่สี่เล่มที่สี่ก็เป็น cutting ความยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคล เล่มที่ห้าเป็นมีดแคมป์ความยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ประดู่ฉลุลาย ปักหมุดโมเสกสวยงามจ้า ค่ะเล่มที่หกค่ะ เล่มที่หกเป็นแลมโบ้แลมโบ้ความยาวของใบมีด สิบจุดเจ็ด นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า เป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ไม้พยุงสวยงามค่ะ ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ เล่มที่เจ็ดเป็นโบวี่ โบวี่ความยาว สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า เป็นด้ามไม้พยุงดำค่ะ สวยงามค่ะ โบวี่เล่มนี้แต่งสันหยักด้วยค่ะ ค่ะเล่มที่แปดนะคะ เล่มที่แปด ความยาวของใบมีด สิบจุดหก นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกครบ สวยงามจ้า เล่มที่เก้าเล่มที่เก้าความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้มงคลปักหมุดโมเสกครบจ้ะ ค่ะเล่มที่สิบนะคะ เล่มที่สิบความยาวของใบมีด สิบจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้าม ห้าจุดห้า นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงจ้า ค่ะ สวยงามทุกเล่มนะคะ ค่ะแม่ค้ามาลดราคา ทุกเล่มราคา แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งเท่านั้นจ้า แปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งโอนนะคะ ปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย ทุกเล่มค่ะ สนใจเล่มไหนแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยจ้า